โอเค กลับมาอีกครั้งกับช่อง manacostzero นะ ค่าร่ายศูนย์ วันนี้จะมา cast deck Emergent Ultimate หรือว่าที่เขาเรียกว่า deck ซันไตนะ มาดูว่ามันโหดไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาชอบว่ากันเป็น deck โหดมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยว การจัด deck เนี่ยจะไปไว้ใน detail รายละเอียดให้เนาะ ข้างล่าง ว่ามีใส่ผมใส่ใบอะไรในนี้บ้างเนาะ แล้วก็ sideboard มีอะไรบ้างอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวลองดูกัน ค่อนข้างเล่นยากเลยเล่นเมียนเดียว mulligan ก่อน เพราะว่าถ้าเล่นก่อนแล้วไม่ได้เปรียบนี่ไม่น่าเล่น โอเค ได้เลย เอา Valki เก็บไว้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว key deck ของอันนี้ก็คือตัวนี้นะฮะ Emergent Ultimatum ลง land tap ก่อน
ก็ควรเก่าๆ อันนี้
โอเค เดี๋ยวรอลง Omen of the Sea ไว้ scry หา land นะ ว้าว ตัวนี้เด็ด โอเค ฆ่าดีไหม อ๋อ แย่เลย อ๋อ โดนดึงหมดแน่เลย ต้องหาแลนโดยด่วนตอนนี้ โอเค พอไหวอยู่ อันนี้เป็น enchantment เมื่อคุณโจมตีบวก 1/1 สำหรับ creature ที่โจมตี Shadow Verdict นะครับ ทำลาย creature ที่มีค่าร่าย 3 Exile ออกจากเกมไปเลย ไม่รอด ไม่รอดฮะ ไม่รอด <laughs> เพราะว่าถึงเรา kill creature ไปตัวหนึ่งเขาก็ดึง creature ขึ้นอยู่ดีจากเป็น land นะฮะ
โอ้สกอนไหน เออที่ปัก
โอเคได้ไปก่อนนะ แต่ว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว land ออกมาน้อยนะครับ ลองดูนะครับ
ขอโทษค่ะ
โอเค จริงๆ Deck Ultimatum ตัวนี้นี่ <coughs> มันเก่าแล้วนะ <laughs> จริงๆก็น่าจะเป็นเดือนแล้วที่เขานิยมเล่นกัน แต่ตอนนี้มันเป็น deck type ใหม่ออกมาแล้วเนาะ เด็คแนวนี้ไม่แน่อาจจะเป็นเด็คแนว เขาเรียกอะไรนะ mill deck ก็ได้นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ land ที่3กับ4นี่ยากแล้วนะ เด็คเนี้ย นั่นไง อือฮึ ว้าวเขา ramp land ก่อนเลย ถ้างั้นไม่น่าจะใช่ deck mill deck แล้ว เราก็ต้องการ ramp land ให้ได้เร็วที่สุดเพื่อไล่ emergentultimatum เนาะ ก็ต้องดูว่าใคร ไล่ land มาได้เร็วกว่ากันนะฮะ อ๋อฮะตอนนี้ขาด land อะไรอ่ะ เขียวเขียว ฟ้า ฟ้า ดำดำเขียว โอเค เอาลง land ดำ Epiphany เพื่อไล่ฟรีหนึ่งทีนะ เสร็จแล้วก็ เราก็จัด ultimatum เลย โอเค ไม่รู้เขาจะนี่เลยหรือเปล่า ยอมเลยหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หนึ่งสอง อ๋อฮะ สาม นะฮะ ยอมเลย ตกลงเขายอมนะครับ
I have cosmic solution.
โอเค ได้ไปก่อนนะ แถมมี Omen of the Sea เอาไว้ scry หาการ์ด โอเค ถือว่าดี เปิดมาดี แล้วก็มี Cultivate ไว้ search หา land 2ใบไว้บน field 1ใบ แล้วก็ไว้อยู่บนมืออีก1ใบนะฮะ ถือว่า ramp land ได้เร็ว ปั๊มหรือเปล่า ไม่ปั๊มจริงๆไม่น่าเอา land มาไว้ในมือนะ เอ้า อย่างนี้ก็จ่ายค่าร่ายต่ำๆได้ เพราะว่า Extinction Event นี่คือทำลาย creature ที่มีค่าร่ายคู่หรือคี่ให้เลือกเอา ซึ่งตรงนี้เป็นคี่หมดนะเราก็เลือกทำลายการ์ดที่ก็ประหยัด Shadow Verdict ไปนะฮะอือฮึขาดอะไรครับตอนนี้ขาดเขียว เขียวกับแดงโอเคครับ เข้าทางเรามากเลยนะครับ เพราะว่า turn หน้าเราไล่ emergentultimatum ได้เลยครับ ต่อให้เขามี Enchantment Embrace Cover เนี่ย ก็ไม่กลัวนะฮะ เอาเลยครับ เอา ultimatum มา ต้องมีแน่ๆนะฮะ อันนี้เขาสามารถปั๊มได้อีก ปั๊มเท่าไหร่ก็เราก็รอดนะฮะ อันนี้ไม่ต้องห่วง นี่เลยฮะ ใส่ไปอีกหนึ่งดอก เรียบร้อยครับ
Memories.
โอเค ครับก็ถึงมันจะเป็นเด็คเก่าหน่อยนะครับ แต่ก็น่ากลัวสมชื่อจริงๆซันไตนะครับ ก็คือมัน จริงๆเด็คเมื่อกี้ที่เป็น mono red นี่คนเกลียดมาก เพราะว่ามันเป็นเด็คที่ มันเน้นตีเร็วอย่างเดียวไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากอะ่ะคือถ้าเข้า combo เขานี่ต่อให้ deck ดีแค่ไหนก็ตาย เพราะว่า ยิ่งเขา ได้เล่นก่อนนี่ยิ่งเปอร์เซ็นต์ชนะเขายิ่งสูงนะครับ mono red นี่คือตีเร็ว ดีไม่ดีไม่เกิน 3-4 turn ก็ตายแล้วถ้าเข้า combo เขาจริงๆ คือไม่สนแล้วว่า deck ไหน แต่ว่า คือโอเคซันไตก็พอสู้ได้นะฮะจังหวะมันได้ด้วยแหละ คือถ้าไม่ได้ใบค่าตั้งแต่ต้นเกมนี่ก็ไม่รอดนะฮะซันไต แต่พูดถึงว่าก็เล่นกับ deck อื่นก็นี่แหละ balance ค่อนข้างดี ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเจอ deck หลากหลาย ค่อนข้างต่อกรได้ถ้าพูดถึงซันไตนะฮะ โอเค ก็ยังไงวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ดูchannel ผมนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็รอบหน้าเดี๋ยวจะเอา deck อะไรมาเล่นให้ดูก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ